แต้มเดียวจ้า แต้มเดียวจ้า ไปแต้มเดียว
ฮะ
ไปแต้มเดียวไป
ตั้งฉายาให้เราไหมวะ
ตั้งฉายาใหม่เหรอ
แต้มเดียวเตะ
แม่หนูแดงแต้มเดียวเออนี่เนาะ
แต้มเดียว
หลุดเทละแต้มละแต้มเนาะ
อ่านอันทุก
บัดนี้ก็บอกงวดละโตงวดละโตเด้บัดบ่ได้หลายโตเด้
แล้ว เราบ่ได้บอกหลายตัวเลย
หลวงพ่อสิแต่ว่าฝันแบบนี้มันก็บ่เกินแต้มนึงก็บ่เกินแต้มนึง ทุกเที่ยว
อืม ครับ
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับแม่หนูแดง
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดี
ค่ะสวัสัดี
บ
ครับ
ค่ะเราเตะที่สุดเลย
แม่หนูแดง
แต้มเดียวจ้า ไปแต้มเดียว
ฮะ
ไปแต้มเดียว
ตั้งฉายาให้เราไหมวะ
ตั้งฉายาใหม่เหรอ
แต้มเดียวเตะ
หลวงตาแต้มเขาก็ตั้งมาแล้ว
เออ
เตะ
นี่ก็ที่แม่หนูแดงแต้มเดียวเออนี่เนาะ
แต้มเดียว
หลุดเทละแต้มละแต้มเนาะ
อ่านอันทุก
บัดนี้ก็บอกงวดละโตงวดละโตเด้บัดบ่ได้หลายโตเด้
แล้ว เราบ่ได้บอกหลายตัวเลย
หลวงพ่อสิ
ฮะ
หลวงพ่อไปจ้ะคือข่อยเนี่ย
ไทยแล้วครับ
เตะ
โอ้หลวงพ่อนั่นเราก็หลุดแต้มเหมือนกัน
ฝัน
เตะ
<laughs> เลยเอิ้นหลวงตาแต้ม
งวดว่าหันเราฝันว่า
มาแม่
เห็นงูขาวอ่ะ
แม่นจ้ะไอ้พูนงูใหญ่อยู่กับผู้ตา
งูใหญ่ งูใหญ่ ไปเลย
อืม
อยากเข้ากล้องน้ำ
ปล่อยตามมันเถอะ
แม่ มาเนี่ยเรียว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 ตีเลยเดี๋ยวแม่เดี๋ยวมักหมายออกไป
มัน เห็นมายามใดมันดีใจจังหยังนี่ตัวนี้
มันดีใจดีใจมึงไม่ค่อยดีใจเหรอของมัน
<laughs>
ว่าเนี่ยเขากล้องน้ำเพิ่นเปีย
งวดที่เราก็ฝันเห็นงูเนาะ
มันเห็น
งูขาวใหญ่
งูขาวใหญ่อยู่ดอนปูตา
ตัวเดียว
ตัวเดียวได้ซื้อแล้วบอกเพิ่นซื้อเก้า 9119สิ
นั่นแล้ว
อืม
มันออก0990เนาะ
แม่น
ผิดแต้มหนึ่งอีกคือเก่า
ผิดแต้มเดียว
ไปน้ำหนองบาดไป
แต่ตัวเลขบ่ได้หลายตัวเนาะ
มีเท่านี้แหละ
บ่ได้หลายตัวถ้าเพิ่นซื้อ เล่นขึ้นลงก็
แม่น
มีโอกาสถูกอยู่เพราะว่าบอกตัวเดียว
บอกตัวเดียวบอกคู่เดียว <laughs> บอกหางเดียว
คู่เดียวหางเดียว
บางเที่ยก็ออกตามหลังก็มีเด้เรียกเราน่ะ
แม่นี่เลยเนาะ
แม่น ออกย้อนหลังก็มี
ออกย้อนหลังเด้
เออ
จัง17นั่น
เออ
17ก็เคยออกย้อนหลังแล้วเนาะ
เอาย้อนหลังแม่นอยู่แม่นคือเราย้อนหลัง
งวดนี้ก็9119เนาะงวดก่อนเนาะงวดก่อนฝันเห็นงูใหญ่
แม่นงวดที่ผ่านมา ไหนงูใหญ่
ครับแม่แดงก็ตีให้9119ครับ
คันแม่นงูตาย90ก็อันคือเนาะเอาหันไหม <laughs> งูมันบ่ตายแต่ว่าเพิ่นเลื่อยเล่นซื่อๆนะ
มันบ่ตาย ไปเรื่อยมาเลยกลับไปกลับมา
แม่นกลับไปกลับมามันเรียกกลับไปกลับมาเด้
ครับ ครับงวดนี้เป็นจังไดเนาะครับความฝันมีความฝันบ่ ฝันให้
งวดนี้ อัน ฝันเห็นอันนี่ก็ปลาอันนิ้นใหญ่ตีเพิ่นอีกตัวเท่านี้เพิ่นเล่นลงน้ำใช่ไหมเพิ่นเล่นลงน้ำแต่ว่าจับบ่ได้หรอกเพิ่นเล่นลงไปน้ำทุกตัวแหละเพิ่นเล่นสิเล่นผ่านหน้าไปบวกทุกตัวนะ
ปลานิล
แม่ฝัน แต่ว่ามีตัวใหญ่ๆเดะปลาแบบทีๆทีๆแหม
ฝันเห็นปลานิลใหญ่
แม่น
แล่นขึ้นบ่
แล่นลงน้ำ
แล่นลงน้ำ
แม่น
โอ้ยมันสิลงใต้บ่บัดทีนี้
ลงน้ำ
ฮะ
ลงน้ำเอาแม่นลง
ลงน้ำแต่ว่าอั่นลงน้ำเพิ่นแล่นไปลงน้ำอ่าวน้ำใหญ่นะ
ลงน้ำติ อืม
คันสิตีให้ก็ ปลาพวกนี้มันสิเป็นเจ็ดอยู่หลังเนาะจ้ะปลา
ครับ
อืม
ตะเพียนปลานี้แหม ก็สิตีเป็น71ก็ได้จั่งซี้นะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นแล่นลงน้ำเด้
ครับน้ำเป็นหนึ่งเนาะ
แม่นแม่นเป็น1 77ก็ได้17ก็ได้
อืม นะ
แต่ว่าแม่แดงมักสิมักคือเลขเจ็ดน่ะจ้ะ
มักเลขเจ็ด
แม่นมักเลขเจ็ด
เดี๋ยว
มีแปดบ่
บ่ให้เราตีโลด
ติ
เราจะค่อยมาคำนวณเอามันก็อีกวิเคราะห์อีกทีหนึ่ง
เนาะ เอา
แม่นบ่
ให้เราตีให้เรา
ปลาดิ ปลาก็แปดน้ำก็หนึ่ง
อันคันสิคันอั่น
ปลามีเจ็ด
แม่แดงสิตีให้ ใจรักเนาะสิตี77 78 177 178จั่งซี้นะประมาณค่ะเพราะว่าสิเกี่ยวกับเลขเจ็ด สิเกี่ยวกับเลขเจ็ด
เอาเมื่อกี้เนี่ยครับแม่หนูแดงหลุดปากมาคำหนึ่ง
ว่า
นะครับเนาะแล้วไว้ตี 77ตี 78ตี17มาสุดท้ายหลุดออกมาคำหนึ่ง
อืม <laughs>
178
สามตัวตัวนั้น
แม่น 178
ครับเอาสามตัวนี่แหละ
178 แม่น
เนาะ เอา178มาตัวเดียวเลย ให้เพิ่นมาตัดเล่นเอาเอง
ให้มันตัดเล่นเอาเอง
เนาะแม่หนูแดง
แม่น
ครับ
แต่ว่าหลุดก็บ่เกินแต้มหนึ่งเกินก็บ่เกินแต้มหนึ่งคือเก่าเดะถ้าเบิ่งเด้อคัน
นั่นแล้ว
FC เพิ่นนั่นสิเฉลียวซื้อนะ
อืม
178
178เพราะว่าปลาเพิ่นสิแล่นไปในบวกซั่นจ้ะ
ก็
อืม
แล่นไปจั่งซี้แหมบวกกับมีน้ำมันก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วน้ำ
อา
ปลานี่มันก็เป็นเจ็ดอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่ามาเก็ดเดี๋ยวหั้นก็มาเก้าเด้ก็มาหาเก้าเด้ มาเก็ด
แล้วว่าป๋ามีเจ็ดเราบ่ตีแปดเราตีเจ็ด
อืม ที่เจ็ด
อืม
พวกปลานิลปลาเพี้ยนน่ะมันเป็นเจ็ดอยู่หลังแม่นบ่จ้ะ
อ๋อ
พวกปลาดุกนี่สิตีเป็นแปดอยู่แล้วล่ะ แต่ว่า FC เพิ่นตีจั่งใดก็บ่รู้นำเพิ่น
ฝันว่าแบบนี้
เพิ่นว่าจั่งซี้
แม่แดงเราก็ตี77 71 78
77 78 17เท่านั้นล่ะ
17
เพราะว่ามันใจรักทั้ง17ทั้ง77น่ะจ้ะใจรักทั้ง17นี่สิหลายกว่า
อืม
เพราะว่าเพิ่นแล่นลงน้ำแหม
ครับ
ว่าสิว่าเป็น17นี่แหม
ยังหลายตัวแล้วบ่ครับในความฝัน
ฮะ
ป่านี้ยังหลายตัวแล้วบ่
แม่น
แล้วน้องน้ำอะ
แล่นลงน้ำแต่ว่าจับเพิ่นบ่จักตัวดอกคัน
จับ
แม่นจับเราตีเป็นหาอยู่แม่นบ่แต่ว่าแขนนี่สิบ่ได้จับ
ตีเป็นห้า อืม
เพิ่นสิแล่นไปผ่านหน้าไปบวกน้ำเลย
ครับ
ก็เลยสิตีเป็น17
อืม ก็ดีตัวเก่าแล้วเนาะ
จ้ะ 17
17
ไปบ่ไกลกันได้เลขเนาะวันนี้
อ่า 17
ตีจังได๋บัดทีนี้เฮา
ก็
ให้พี่น้องตีเอาเองเนาะ
คำนวณมัน
เอานำเรานี่ล่ะ
ครับขึ้นแต้มลงแต้มเอาย้ำซ้ำนี้นะพี่น้อง
17
อืม
ย้ำซ้ำนี้เอา ถ้าเราให้17 กับพี่น้องก็ขึ้นแต้มลงแต้มเอาเอง
อ่า <laughs>
118
ถ้า18ก็ขึ้นแต้มลงแต้มเอง
แต้มเอง
ถ้า77ก็ขึ้นแต้มลงแต้ม
อืม
ถ้า78ก็ขึ้นแต้มลงแต้ม
อืมก็ซ้ำนั่นตั่ว
ก็แค่นั้น
เอาให้แค่นั้นเนาะ
แต่ว่าเราใจรักตัวอะไรที่สุดนะ
17
นั่น
17
นี่เอาตัวจับเอาตัวใจรักเขานี่แหละ
อ่า 17
17 ก็จะเป็น17มันก็จะเป็น18แม่นบ่
แม่น
ถ้าลงกันมาเป็นหยัง
77โอ้
ก็ที่16ตัวเก่าส่วนตัว
16
16
เออ
แต่ว่าสิรัก17หลายกว่า16เนี่ยเพราะว่า
ใจรัก
ปลามันไม่ได้อยู่หนองก็หนองก็ยังสิตีเป็นหกตัวปลามันอยู่ทุ่งนาเนี่ยปลามันอยู่ไร่นา
ครับ
มักที่สุดก็คือ17
17แม่น
เอา
17เพราะว่าปลาแล่นลงน้ำ
ปลาลงน้ำ
พี่น้องก็ไปขึ้นลงเอาเนาะ เพราะว่าเลขแม่หนูแดงนี่มักจะขึ้น ลงแต้ม
<laughs> เอิ้นแม่ใหญ่แต้ม
งวดว่างหัน
นี่ไง
ให้19ตัวเดียว
งวดว่างหัน 19
ให้ 19ให้19ตัวเดียว
อือฮึ
ออก90นั่น
<laughs> มันบ่ผิดกันไปหลายเดะเนาะ
บ่หลายตัว
ผิดเที่ยละแต้ม
แต่ว่าตีถูกอยู่เดะอะเพราะว่างูใหญ่มันก็ต้องเป็นเก้าอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
แต่ว่างวดนี้ใจรัก7เล่นบ่
แม่นมักบัก100%เลยล่ะเจ็ดนี่มักแรง
มักแฮงเด้
แม่น
100%เลย 7นี่
แม่น อา มักเลขเจ็ดแต่ FC เพิ่นให้ตีเพิ่นตีเอาเองนะ
ถ้าเพิ่นอยากตีเป็นตัวอื่นก็ลองตีเบิ่งความฝันนี่ฝันว่าเห็นปลานิลเนาะ
ตีเบิ่ง ปลานิลใหญ่
ปลานิล แล่นบืนลงน้ำ
มือลงน้ำบ่ได้หนองนี่ก็คันแม่นหนองก็สิตีเป็นหกเป็นห้าอยู่อันนี้เพิ่นเรียนในไร่นา
อ๋อ
แม่นให้นะ
อ๋อ
ไร่นา
เอาให้นาสี่เหลี่ยมก็จะบ่เป็นสี่เด้อบ่
เอ้ามันสิไปหลายตัวแท้บัด
นั่นนั่นแหละคันบอกว่าสิไปหลายตัว
เออก็ความฝันเป็นแบบนี้เว้าให้ FC ไปตีเอาเองนำแต่ว่าของแม่หนูแดงก็ตีให้17ตัวเดียว
แม่น 17มักเลข17
อืม
17 77 78เราตีให้3ตัวแค่นี้
อืม อืม
สามตัวแม่นแต่ว่ามักที่สุดคือ17
ครับ มากที่สุดคือ17
อันนั้นเผื่อไว้ซื่อ
ครับ
เราเน้นเน้นเน้นให้เด้นี่ ย้ำให้เด้นี่
17
17
เน้น7ย้ำ17อยู่นี่
จังว่า17ก็ยังว่าเด้
<laughs> ของพ่อใหญ่พงษ์นั่นล่ะ
เขียนบ่ฮะ
ของพ่อใหญ่พงษ์น่ะจ้ะ
10
ของพ่อใหญ่พงษ์งวดที่เราถ่ายทำ
เอ้า พ่อใหญ่พงษ์
งวดแรกนั่น
เราสั่นฝันไปเนาะเราอยู่บ้านบ่เนี่ยหึ
เราไปเฮ็ดงานก่อสร้างอะ
เจ้
เราบ่ทันได้มา
ก็17 178แม่หนูแดงนะครับ
578
เขียนอยู่บ่ขึ้นตัวเลขหน้าจอให้เพิ่นโลด
ขึ้นแล้วเนาะก็ซั่นเนาะ
แม่น
เรา
อ่ะ17แล้วก็
178
สามตัวนี่178
3
178
สองตัวก็สิเป็น17
17
แม่น
78แล้วก็77
แม่นแต่ว่าอันที่สุด
เอา หนักที่สุดเน้นคือ 17
คือ 17
นี่คือเป็นตัวเน้นเนาะ
17นี่ล่ะแต่ว่าแต่เก่าคันเลขออกไปบ่พอสองงวดมันกลับมาเลขตัวเก่าคือเก่าแม่หยังสังเกตเบิ่งเด้อ
แม่นเด้ ครับที่ย้อนหลัง
ครับ
สิย้อนหลังคือเก่า
มันมักสิออกย้อนหลัง
อย่าลืมตัวเก่าเราเด้อ
อย่าลืมตัวเก่าเรานำเด้อ91
91 91ว่าติ
<laughs> มันหามันออกมาออกวันนี้เด้มันมักมันเคยออกย้อนหลังเนาะ
91 โคโลมาอีหลีติ
แม่นครับโทรมาตามหลังอีก
นะ
โคโล
จังได
แม่น
อีหลีติเสียดายอีกเนาะ
ครับ แม่น
จังใดก็ขึ้นอยู่กับโชคกับดวงของแต่ละคนล่ะถ้าบ่มีโชคบ่มีดวงลางเที่ยโอ้
ว่าหันนั่น90มันอั้นภรรยาเลยบ่ได้ซื้อ
ครับ
เอาอัน91ก็อั้น90ก็อั้น
ห่วย
ว่าหัน
เป็นบางหม่องเนาะ
เป็นบางหม่อง
อยู่อันซื้อกรุงเทพแม่ยาเส้นเมืองกา
บางพื้นที่บางหม่อง
แม่นบ่
เอาให้ถามอีกจักหน่อยแหน่
ว่า
น้องรำไพเป็นจังไดเนาะแนวทางเพิ่นสิให้คือเก่าบ่ เพิ่น
อ๋อแนวทางแล้วนี่อันเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นมีแต่เลิกเด้อก็อย่าเลิก4ทุ่มเพิ่นเข้า
อืม
อัน8โมงเพิ่นไป7โมงมาเลิก4ทุ่มเพิ่นมีเวลาเลยจ้ะ
อ๋อ
ว่าหันเพิ่นก็ฝันว่าแม่อันแม่ตายอยู่แม่เอิ้นพ.ศ. 09เพิ่นก็ไปซื้อมันก็เลขอัน
อืม
ครับ เดี๋ยวจังได๋เพิ่นแนวทางเขาจะค่อยตามเนาะ
แม่น
เดี๋ยว
น้องรำไพมื้อนี้ก็เอา
น้องลำไพ
แนวทางความฝันของแม่หนูแดงไว้ก่อนนะครับ178นะครับ3ตัว
จำได้บ่ที่ฝันว่าเลขออก171มันออก272จำได้บ่
ครับ
ปีที่ผ่านมาน่ะ
อืม
น่ะ จ้ะ
ก็แต้มหลุดแต้มอยู่
แต้มเดียวมีแต่รู้แต้ม
แต้มเดียวแต้มเดียวทั้งนั้นน่ะ
จังซี่ตลอด ตั้งแต่เฮามาตามนี่เนาะ
มีแต้มเดียวทั้งนั้นแต่เฮาบ่เอะใจเองนี่
ครับ
ครับผม
ก็เอาแต่ตัวตรงๆเลย
เอางวดนี้ก็17เม็ดเดียว
77
ถ้า3ตัวก็178
178
ถ้าตัดเล่นก็17
17
18
นั่นแหละเลขมันวนอยู่กับเลข7ค่ะ
78
มันสิมี7พ่วงนะอย่างจะหลักก็คือ17นั่นแหละ17น่ะ
17ตัวเน้นๆ17ตัวเดียวเท่านั้น
ถ้าแม่น ถือว่านี่คือคักเนาะ
ปังๆเนาะคนนี้เนาะเอา3ตัวแตกแล้วเนาะแม่หนูแดง
<laughs> จ้ะ บ้าสามตัวแตก
178เนี่ยโอ
178ออก้มาให้จังได๋ล่ะหรือว่า
ถ้าแม่นถือต้นก็ดีล่ะจ้ะ
เนาะ
ถือตัวก็ได้อันนี้ก็ดีว่าแต่มันถึงเนาะ
ครับ
อยากให้เพิ่นถือนำอยู่ดอกจ้ะ
ครับผม
ครับ
เฮาก็ฝันได้แค่นี้เนาะบ่ได้ฝันอีหยังไป
ครับ เอาผิดถูกก็อย่าว่ากันเนาะเป็นความฝันก็เว้าให้ฟัง
แม่น
ก็มักชอบก็จั่งค่อยเอา
แต่ว่าฝันแบบนี้มันก็บ่เกินแต้มหนึ่ง ทุกเที่ยว
ครับ
โอเคครับผมขอบคุณแม่หนูแดงมากๆครับผม
ขอบคุณแม่หนูแดงครับ
ให้แนวทางซื้อดอก
ขอบคุณครับ
FC เอ้ย
ครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้า